84 gx เท่ากับ 1 ลบ 3x f ของ gx เท่ากับ 9x กำลัง 2 ลบ 6x บวก 5 f 1เท่ากับข้อใด นี่ฟังก์ชันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด ส่วนใหญ่ข้อสอบจะเป็นแบบนี้ ก็เขาบอกว่า gx เท่ากับ 1 ลบ x ก็ gx นี่เท่ากับ 1 ลบ 3x ไม่ใช่ 1 ลบ x 1 ลบ 3x อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น f ของ gx ก็ต้องเท่ากับ นี่ก็บอกว่า 9x กำลัง 2 ลบ 6x บวก 5 ลบ 6x บวก 5 อย่างเงี้ย gx แล้วก็แทนด้วย 1 ลบ 3x ก็เป็น f ของ 1 ลบ 3x ก็เท่ากับ 9x กำลัง 2 ลบ 6x บวก 5 เราก็ให้ 1 ลบ 3x นี่เท่ากับ a 1 ลบ 3x ก็เท่ากับ a เพราะนั้น x มันตัวนี้ก็ต้องเท่ากับ ก็เป็น a ลบ 1 ลบ 3x x ก็เท่ากับ a ลบ 1 ส่วนด้วยลบ 3นะ เพราะนั้นอันนี้ก็ได้เป็น a นะ เพราะนั้นก็เป็น f ของ a ก็เท่ากับนะ เพราะว่าอันนี้มันเท่ากับ a 9x กำลัง 2 9 x เราก็แทนด้วยเนี่ย a ลบ 1 ส่วนด้วยลบ 3 a ลบ 1 ส่วนด้วยลบ 3 ก็ลบ 6 ลบ 6 x ก็แทนด้วย a ลบ 1 ส่วนด้วยลบ 3 แล้วก็อะไรละบวก 5นะ ก็ได้อย่างนี้มา อันนี้ก็เป็น 9 9x กำลัง 2 อันนี้ก็ต้องยกกำลัง 2 ด้วย อย่างนี้ ก็ถามว่า f 1 f 1ก็คือแทน a ด้วย 1 แทน a ด้วย 1 อันนี้ก็ 1 ลบ 1 ก็ได้ 0 เพราะนั้น 0 ก็คูณแล้วก็ได้ 0 ก็ลบด้วย อันนี้ก็เป็นอะไร ลบ 6 อะไรเนี่ย ลบ 6 เลขไม่ชัด ลบ 6 นี้ 1 ลบ 1 ก็เป็น 0 อีก ก็เป็น 0 เพราะนั้นก็ตอบ 5